สวัสดีค่ะทุกคนนะคะ อยู่ในช่อง vir the chit นะคะ อยู่ในรายการปอขอเมา
จะเอายังไงกับหนู
โอเคค่ะ วันนี้นะคะ เรามีแขกรับเชิญนะคะ คือมิว เชิญตัวเลยค่ะ โอเคทุกคนนะคะ วันนี้นะคะปอจะมาถามนะคะ คือคุณมิวนะคะ รู้สึกไงกับช่องvir the chit คะ
ก็ดีค่ะ
ตอบขึ้นเหรอคะ
ก็ดีค่ะ ก็ได้อยู่ในรายการก็ดีมากดีใจที่เขาติดต่อไปนะคะ
ขอบคุณค่ะ คำถามที่สองนะคะ หนังเรื่องไหนถ่ายยากที่สุดคะ
ค่ะ เวงกังค่ะเขาเป็นผีเนาะก็จะแบบ ต้องแต่งหน้าแต่ละวันก็คือลบยากตรงตาเนี่ยโอ้โหน้ำเข้าตาแบบทะลุเหงือกไปเลยอ่ะ
อ๋อ อันนี้ คลิปปล่อยหรือยังคะคลิป
ยังค่ะปล่อยวันที่เท่าไหร่นะคะ1 พฤษภานะคะ
อ๋อ อ๋อทุกคนนะคะ รอชมได้เลยค่ะคำถามที่สามนะคะ เพื่อนสนิทในช่องพร้อมอธิบายค่ะ
แล้วนะคะความคิดก่อน ดรีมค่ะอธิชา
อ๋อคุณดีนอ๋อลิชา ทำไมคะถึงแบบสนิทกับเขาที่สุดแล้ว
เขาก็เด็กๆนะคะ ก็ไม่ผู้กำกับเลย แต่ว่าเราก็เล่นกันสองคนเล่นแบบยิ้มแบบยานกันใช่ไหมแล้วก็เล่นไฟแดงกันสองคนตอนนั้นก็เป็นเพื่อนกันอยู่สองคนค่ะ
อ๋อคำถามที่สี่นะคะวลีเด็ดที่ตัวเองพูดในช่องค่ะ
คืออะไรไม่ดีเด็ด
วลีเด็ดเช่นอะไรอะ อะไรดีแล้วแต่เลยคือวลีของตัวเองอะที่แบบขนมปักอะไร อะไรอย่างนี้
เป็นแฟนกับเทน
<laughs> ได้ค่ะ ว่าแล้ว ค่ะเนี่ยนะคะฝากผลงานค่ะคำถามที่ห้านะคะฝากผลงานค่ะ
เอาผลงานเลือกเวงกังนะคะ เดี๋ยวจะลงที่วันที่1 พฤษภาคม 2564กันนะคะ
ทุกคนคะทุกคนรอชมได้เลยค่ะเวรกรรมสนุกแน่นอน ดูตัวอย่างมาแล้ว สุดยอดค่ะ
ไปกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
ตัวอย่างเขาเด็ด
กด subscribe ขึ้นให้ด้วยขึ้นให้ด้วยขึ้นให้ด้วย
ไม่ได้ค่ะ ขอจบรายการนะคะ
ขึ้นให้ด้วยนะขึ้นให้ด้วยนะตัดต่อด้วยขึ้นให้ด้วยขึ้นให้ด้วยนะ กดไลค์กด subscribe ด้วยนะคะกดกระดิ่งด้วยนะ
โอเค กดไลค์นะคะ บ๊ายบายค่ะ